แต่ที่กระตุกเนี่ยปิงขึ้น นิวเอามันนิว
เน้นอยู่
เจดเอามันเจด
เย่
ยิงเพื่อ
แฟชชิ่ง
ไอ้เหี้ยกูจะพุ่งตายแล้วทำไมมันติดไอ้เจดวะ
<laughs> มันไม่ติดกูอยู่ขวามึงไงอะไรเงี้ย อยู่ข้างบน ไอ้เหี้ยกูวิ่ง
มันเล่นที่เดิมเลยอะน้อง
เอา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  What the hell
ไอ้เหี้ยแชมเบอร์
กูเจอแล้วคนที่เล่นแชมเบอร์แต่ยิงไม่เป็น
แฟดใครวะ
Spike
down B.
Up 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 up
เอาเลยนะ
My up my up เอาหรือ up
ไหนออฟมันวะ
ไม่รู้ออฟอยู่ไหน
มึงไม่ปิงอ่ะน้อง
เออ มันไม่บอกว่าปิงออฟออฟมาอยู่ไหนมันจะรู้มันบอกมาออบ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 
เออ
มาออบ
โอ้ man can you buy me up
อบอบอยู่ไหนอยู่
ไอ้ขี้เตะเตะ Cover me.
My ultimate's ready. Come on, let's
Come on, let's go. Enemy spotted, enemy spotted. Oh shit.
เจดเจดเอามัน
ไอ้เหี้ยมันไม่ตาย
ไอ้เหี้ยกูนึกว่าไม่
เอ้ากูไปทำเหี้ยอะไรอะ
เหี้ยมันจะเกิดแต่กูเห็นดิ
I've got your trail.
ตาดีชิบหาย เขาเป็นเหล็กอะไรของเขา
One enemy remaining.
Going up.
Oh shit.
กูก็นึกว่าจะฉลาด กูนึกว่าจะฉลาดไอ้เหี้ยหลบมาโดนเหมือนเดิมไอ้เหี้ย
<laughs>
ไอ้สัตว์โง่เลย